สวัสดีจ้าทุกท่าน มารับบุญเป็นนำกันนะคะ ที่วัดป่าโนนกุดหล่มค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ถ้าไม่พอโยมจะไปเอามาอีก ก็พิจารณาเอาเด้อ
นี่ก็ลานธรรมเพิ่นค่ะ ฟังธรรมไปนำกันนะคะ
นายธนวัฒน์นางสุ
ฟังธรรมจากพระอาจารย์ชื่อดังค่ะ
ขีชาดา น้ำดื่ม 12 แพ็ค
น้อมจิต น้อมใจรับฟังธรรมะกันนะคะ
นางสาวกัลยากรนสจิระวดี มัทุรัตน์ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย กลุ่มช่างซ่อมฝีมือศรีสะเกษคุณชินทัศน์ พงก่อเกียรติคุณวีรศักดิ์สำเภาคุณอานนท์ รอ
ผู้ที่มีศรัทธาอยากจะน้อมถวาย เป็นเครื่องสักการะ ถวายเป็นพุทธบูชา อนุญาตให้โยมขึ้นมาข้างบนนี้เลย พวกเราก็พนมมือไว้นะคุณโยมนะ พนมมือไว้หลังจากโยมถวายเสร็จ ก็จะได้รับพร โยมมาจากไหนก็ตามที่มีความปรารถนาอยากจะถวาย เจริญพรตอนนี้เลยคุณโยมขึ้นมาเลย ขึ้นมาข้างบนเลย จะรับพรนะ ขึ้นมาแล้วก็เวียน ออกมาฝั่งทางนี้ โยมก็ต่อขึ้นมาเลย ต่อแถวขึ้นมาเลยนะ หลายท่านหลายคนขออนุโมทนา พอดีอาตมาไม่รู้จักชื่อเนาะ โยมท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะถวาย จะเป็นปัจจัยจะเป็น สิ่งของนะคุณโยมให้เวลาในช่วงนี้นะ เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ มาถึง ขออนุโมทนากับ คุณโยมสาวเนาะ น้อมถวายปัจจัย 400,000 บาทคุณโยมสาธุ
เป็นการร่วมกัน ถ้าแบบใด
แม่พระพรถวายทองคำ
จ้ะนี่ค่ะ
ร่วม
เจมวยเลยค่ะเจมวยเป็นไปเอาค่ะ
ถวายปัจจัยร่วมหล่อยอดฉัตรหุ้มทองคำอีก
ฝากคนไปให้เจแล้วหน่อยไปคนเดียวเลย
50,000 บาทนะครับ สาธุ บ่แล้วดอกคันบ่เอาไม้ให้เรานี่
เออ
คุณนั้นบ่รู้จักชื่อ
โอ้
ไม่น้อยอยู่ใส่
เดี๋ยวข้างหน้าไปใหม่จ้ะ ช่องเลย
พวกเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับ
ทองคำ2 บาท สาธุ
สาธ
ทองคำแต่งงาน
ุ
นอกจากแต่งงานพอ อันนี้ก็มาร่วมหล่อฉัตรเจดีย์ด้วย โยมเวียนออกไปมันจะได้เร็ว สงสัยมันจะเยอะอยู่นี่ สาธุนะ ไม่ต้องถามแล้วล่ะไปมันจะช้าเพราะมันเยอะเลยนี่มาเรื่อยๆอนุโมทนาสาธุทองคำอย่างเดียวบอกเฉพาะน้ำหนักโยมของโยมเท่าไหร่ เป็นแหวนเพชรสาธุแหวนทองฝังเพชร สาธุสาธุพวกเราสาธุเด้มันจะได้บุญกับเขา
สาธุ
อ้าวสาธุรับไปสาธุสาธุ ครอบครัวทิศแม็กมหาแม็ก ถ่ายรูปให้ด้วยเด้ถ่ายรูปให้ด้วย อ้าว มหาแม็กกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เป็นทองคำร่วมหล่อฉัตร สาธุ
สาธุ
คุณยายมาจากไส สาธุสาธุ
เจแล้วไปเลยสาธ
สาธุุ
ค่ะเจแล้วไปเหมาะสมละ
สาธุ อ้าวสาธุโยมอธิษฐานเอาเลยเด้อ มันจะไม่ทันบิณฑบาตได้นี่ยาย เอาไม่ต้องกราบเด้อเราไปกราบข้างล่างอ้าวยายไป วนไปขังเดียววนไปขังหนึ่งวนไปขังหนึ่ง มาจับลูกหลานจับด้วยกัน อาจารย์ทองพันธ์ว่าไปผมก็อย่าว่าน้ำมือซื้อหรอก
ส่งไปทางเจมวยเนี่ยค่ะเพราะว่าส่งไปถึงค่ะส่งไปทางเจมวย
สาธุ อนุโมทนา โยมทำเวลาหน่อยเด้
ไม่ส่งไปทางเจมวยไม่มีเลย
อ เพราะว่าพระต้องออกรับบิณฑบาต
มีอยู่ประมาณนี้
นะญาติโยมอีกก็เป็นจำนวนมากนะ แต่ที่จริงโยมก็ได้บุญนะ
เดี๋ยวกันเราสิได้ย่างลงมาไง
ตั้งใจคิดจะทำนะบุญสำเร็จ
เราสิได้ถวายแล้วเราย่างลงมา
นะ
จ้ะ เราก็ไปถวาย เอามาค่ะอยู่ในกระตาค่ะเดี๋ยวเราท่านออกมาเดี๋ยวเราท่านออก
โยมจากสวีเดนถวายทองคำอีก2 บาทนะสาธ
สาธุ
ุ
โอ้ร้านสมศรีกันทะลักแหวนหนึ่งวง 2 สลึง
โอ้ลานสมศรีกันทลักษ์แหวนอีก1 วง2 สลึงสาธุ อาตมาบ่มีทองคำดอกมีแต่ทองพัน ถวายเบิด
สาธุค่ะสาธุ
ให้โยมหมดชุดนี้เราขอก่อนนะเดี๋ยวโยมค่อยมาถวายหลังจากพระอาจารย์ท่านบิณฑบาตกลับมาเพราะว่าจะ เวลาดูมันจะไม่พอนะ อาตมาอ่านพระสูตรสูตรหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้านี่แหละเห็นโยมมาทำบุญอย่างนี้ก็เลยไม่อยากห้ามนะ เพราะว่าใครห้ามคนมีศรัทธามาทำบุญเนี่ย เปรียบเสมือนโจรไปปล้นนะทำลายบุญของเจ้าของนะ จะให้หลวงพ่อมาทางไหนบิณฑบาต โยมเตรียมตัวรับพรนะ รับพรเสร็จ หลวงพ่อค่อยนำหน้าออกรับบิณฑบาตตรงกลางนี่แหละ แล้วก็ขึ้นไปทางโบสถ์
ขอโอกาสเจ้าค่ะ บังสุกุลเจ้าค่ะ
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังรูปสโมสุโข สาธุ
เก็บได้ ซ้ำขอนิดหนึ่งนะพอเก็บได้เสร็จ โยมวันนี้นะเราจะได้ร่วมทำบุญเพื่อ บูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมภพโชติปัญโย เราไปรวมกันทำบุญที่นั่นนะจุดเดียวที่นั่นเลย ไม่ต้องถวายกับท่านเพราะเวลามันจะช้าแล้วก็จะ วุ่นวายถนนเราเล็กๆให้มันจบที่เดียวเมื่อจบทุกอย่างเราก็จะรวบรวมแล้วก็ถวายท่านเลย ในเวลาบ่ายโมงนะ ไปรวมที่นั่นเลย พอขึ้นมาได้ไหมมหา พระอาจารย์ขึ้นมานี่ก็ลงไปนี่รถ ยกขึ้นมาบัดนี้ จะได้รับพรให้หลวงพ่อมานั่งตรงนี้คณะสงฆ์กราบแล้วเราก็จะได้ ให้พร นะพวกเรา เอาขึ้นมาเทิงๆพระอาจารย์ขึ้นมาไปเทิงๆเด้อ
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว
ขึ้นมาปีมา มันหล่อหมุน คณะสงฆ์นะครับพร้อมกัน ครับ กราบ กราบ ตั้งประมาณนัตตะ กราบ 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 ญาติโยมรับพรเนาะ นิมนต์คณะสงฆ์ให้พรพร้อมๆกัน นึกถึงบิดามารดา ปู่ตายายาย บุคคลเป็นที่รักผู้มีพระคุณของเรา ให้ได้มีส่วนในบุญในกุศลที่เราได้เห็นได้สร้างได้ทำ จนเกิดความอิ่มใจสุขใจในเวลานี้ แผ่แบ่งปันบุญกุศลนี้ไปถึงบุคคลที่เรารักผู้มีพระคุณให้ถ้วนทั่วทุกหน้าทุกตาทุกดวงจิตวิญญาณ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต
ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพี
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
วตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว ตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ญาติโยมกราบพระ อาจารย์สุนันท์ อาจารย์สุนันท์กับทิศตัง โยมสุธี มาหาพระอาจารย์ที่ลานธรรมด่วนด่วนเด้อ โยมสุธี ครูสุนันท์ ทิศตัง มาหาพระอาจารย์ที่ลานธรรมด่วนตอนนี้ ไหว้พระ
ไหว้พระกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบสามครั้งค่ะ กราบ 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 สาธุ สาธุ สาธุ
ที่เราได้เพิ่มจำนวนเยอะๆ นะ ส่วนที่เต็มกะละมังแล้วก็ถ่ายไปไว้ก่อนนะครับ
หลังจากใส่บาตรแล้วก็กลับมาที่ลานธรรมอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายสมัยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ